โอ้โห เจ้านายก็ด่า ทำงานไปแทบตาย สุดท้ายไม่ได้อะไรเลย เพิ่งติดตั้งแอปสำเร็จ <laughs> โอ้ มันเครียดน่าดู อ้าว นั่นรูปเรากับพ่อตอนเด็กๆนี่นะ อืม เราเคยไปตกปลาด้วยกัน พี่เอกตัดสินใจแล้วว่า พี่เอกจะไปตกปลาครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับ ตอนนี้อยู่กับพี่เอกนะ ในเกมที่มีชื่อว่า Fishing and Life นะครับ นี่ พี่เอกก็จะเป็นนักตกปลามือใหม่นะครับ นี่ฉันได้ยินว่ามีวาฬอยู่ในน้ำลึกด้วย โอ้โหผมอาจจะตกปลาวาฬ <laughs> เอาละ เดี๋ยวเราจะต้องวนเรือไปรอบๆนะครับ แล้วหาจุดตกปลาก่อน รอบๆที่ว่าคือข้างหน้าดีแหละ <laughs> โอ้ ข้างล่างปลาเต็มไปหมดเลยทุกคน หุย สุดยอดปลา นี่จุดมุ่งหมายของเราคือ เอาเลยไปไหนแล้ว โอ้โห ปลา นี่ปลาวาฬน้ำลึก ซึ่งพี่เอกคิดว่าคงเล่นกันเป็นปีเลยทีเดียวเชียว <laughs> เอาละ จุดนี้เป็นจุดที่ดีนะครับ เราจะเริ่มทำการกดปุ่มแคสค้างไว้สองวินะ เพื่อให้เหวี่ยงเบ็ดไปแล้วก็ไปเจอปลานะครับ แต่ปัญหาคือตอนนี้เริ่มต้นมาเนี่ยเบ็ดเราน่าจะยังเหวี่ยงได้เล็กน้อยนะครับ ได้แค่นี้ จ๋อม อ๋อ เสร็จแล้วก็ดึงรอกกลับนะครับ สามารถดึงอย่างนี้ได้ เอาให้ปลามากินเหยื่อ เฮ้ย เฮ้ย ได้ง่ายๆอย่างนี้เหรอ ปึ๊ด เรียบร้อยได้แล้วทุกคน โอ้ ราคา แปดสิบ บาทแน่ ปลาชื่อว่าพูดผีปีศาจ ใช้แหอวนนะครับ ก็คือเวลาเราตกปลาได้เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะจับปลาเนี่ยใส่ไว้ในแหอวนข้างๆเรือนั่นเองนะครับ ป้องกันปลาหนีเนาะ เอาละ เราสามารถอัปเกรดอุปกรณ์ในการตกปลาของเราได้ก็จะมีเบ็ดนะครับ มีสาย แล้วก็มีรอกนะครับ นี่อัปเกรดเบ็ดก่อนดีกว่านะครับ เบ็ดยาวขึ้น ก็จะมีแรงเยอะขึ้น อัปเกรดสายให้มันมีความยาวขึ้น แล้วก็อัปเกรดรอกทำให้หมุนได้ฟรีแล้วก็เร็วขึ้นนะครับ เอาละ เราจะไปดูปลานะครับ ที่สมุดปลาของเรากัน เอาขอให้ไปที่ร้านค้าแฮะ อ๋อ สามารถซื้อเหยื่อได้ที่ร้านค้านะครับ ตอนนี้คุณไปตกปลาได้อย่างอิสระแล้ว โอเคขอบคุณ ผมจะไปแล้วนะ ของขวัญวันนี้ได้รับเหยื่อคูณสิบ แล้วก็ถ้าเข้าวันพรุ่งนี้เราจะได้ปลามิโนคูณสอง พี่เอกไม่รู้เหมือนกันว่าเอาไว้ทำอะไรนะครับ แต่รู้สึกว่าจองไว้ก่อนดีกว่า เอาละ เอ่อ เหยื่อล่อพื้นฐานใช้งานได้เจ็ดวัน อ๋อ ใช้เจ็ดวัน แต่ไม่รู้ว่าใช้ได้กี่ครั้งนะครับ เดี๋ยวลองเหวี่ยงดูก่อน คือถ้าเราไม่ได้ใช้อะไรเลยนะครับ เราตกปกติเราก็จะได้ปลาแบบนี้นั่นเอง นี่ปลาตัวละเจ็ดสิบเป็นปลาชื่อว่าปลาเด็ก <laughs> ปลาเด็ก เอาเก็บลงแหอวนไว้ก่อนนะครับ อ๋อ เขาบอกว่าอยากลงไปลึกๆต้องอัปเกรดนะครับ อัปเกรด เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ สายเยอะๆนะ อ๋อ วานสเปิร์มนะครับ โอ้ยนี่มีมีที่ที่อื่นด้วยนะ ถ้าจะตกได้วานสเปิร์มเราจะได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ โอ้โห ตกไปอีก จ๋อม เฮ้ย โห รีบดึงอ่ะ โอ้โห อดได้เลย เอาใหม่ เอาใหม่ เย้ จ๋อม ได้แล้ว เฮ้ย พี่เอกเห็นไอ้นี่ด้วยนะ กล่องอ่ะ กล่องแบบเป็นกล่องสมบัตินะครับ อ๋อ นี่ไง เราสามารถเอาปลามาเป็นเหยื่อได้ด้วยทุกคน พอกดเสร็จแล้วนะครับ สีของเหยื่อก็จะเปลี่ยนเป็นสีเขียวนะ จากสีขาว แล้วก็น่าจะตกปลาที่ตัวใหญ่ขึ้นได้ เฮ้ย พี่เอกเจอกล่องเนี่ย เดี๋ยวพี่เอกเอากล่องก่อนนะ ปับ ได้แล้วทุกคน ได้หีบสมบัติ ปิ้ง ขึ้นไปแล้วนะครับ นี่ ได้มาสองอัน เอาใหม่ เอาใหม่ ฉันควรซื้อเรือใหม่หรือไม่ ตอนนี้ยังก่อนนะครับ ยังไม่มีตังค์ ดูมีร้อยสี่สิบซื้อเรือได้ที่ไหน ฟับ ตึ๊บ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  ได้แล้ว เราได้ปลาพูดผีปีศาจมาอีกแล้วนะครับ เป็นปลาระดับล่างสุดนะ แล้วก็ต่ำกว่านั้นน่าจะเป็นปลาเด็กนะครับ แล้วก็ไม่ได้ เบ็ดต้องสูงกว่าเลเวลห้าด้วย เพจต้องอัปเกรดเบ็ดอะ เลเวลสามอยู่ แสดงว่าถ้าปลาตัวหนักมากๆนะครับ เราเบ็ดธรรมดาไปไปดึงไปตกเขาเนี่ย เบ็ดก็จะหักนั่นเอง เพราะนั้นไม่สามารถตกได้นะครับ เอาแล้ว นี่ต้องใช้ปลาเป็นเหยื่อด้วยเป็นปลาตัวใหญ่นะ เพจต้องตกปลาตัวเล็กก่อนนะครับ เพราะว่าพี่เอกไม่มีเหยื่อนั่นเอง เอายังไงดีอะ ตรงนี้เป็นพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำ พี่เอกไม่รู้เหมือนกันว่าเอาไว้ทำอะไรนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันละกันเนาะ ตรงนี้เป็นแหอวนของเรา แล้วมีปุ่มเก็บกับปุ่มขาย ลอง ลองเก็บดูเนาะ เฮ้ย เก็บไปไหนอะ ไม่รู้เขาเก็บไปไหนครับ ไปตรวจสอบปลาในพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำตรงนี้ โอเค ไปดูสิ อ๋อ นี่ไง เอาปลามาปล่อยไว้แล้วก็ได้เงิน สามารถให้อาหารได้ด้วยนะครับ อ๋อ พอให้อาหารเสร็จปุ๊บ เขาก็จะอิ่ม แล้วก็ผลิตเงินให้เราอีก อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง โอเค ตอนนี้มีห้าร้อยละ เดี๋ยวตกปลาไปก่อนดีกว่า อืม ขอให้อัปเกรดของด้วยนะครับ ถ้าเราไม่อัปเกรดเนี่ย เราก็จะไม่สามารถลงไปตกปลาน้ำลึกได้ แต่ว่าพี่เอกขอเก็บก่อนนะ ตังค์ไม่พอ นี่ไง เบ็ดตกปลาต้องเลเวลเจ็ดเลยอะ โห มันเป็นปลาที่แข็งแรงมากเลยนะ เราต้องใช้ถึงเลเวลเจ็ด อ้าว สุดแล้ว ไปต่อไม่ได้ มันเป็นเรือเล็กนะครับ ออกจากฝั่งได้แค่นี้นะ ออกไปเยอะกว่านี้อาจจะล่มได้นะครับ งั้นเดี๋ยวพี่เอกถอยกลับมาตกปลาตรงนี้เลยแล้วกัน จริงๆไม่ต้องเอาเรือก็ได้นะแค่ตรงเนี้ยนะ ออกไปนิดนึงนะจะได้เหมือนได้ใช้เรือหน่อยนะครับ เอาละฟับ นี่ เฮ้ยไม่ได้โหต้องเลเวลสี่อะไรกันเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่พออ่ะมีอยู่แค่ห้าร้อยยี่สิบสามต้องใช้ห้าร้อยหกสิบ ไม่ได้อีกแล้วทุกคน โหแล้วอยู่ดีปลาปักเป้ามาทำไมอ่ะ ไม่พอ ขายเลยได้ไหมขายขาย อืมมีแต่เก็บอะทุกคน จิ้ม เฮ้ยขายได้นี่นะอ๋อปุ่มมันเป็นแค่สีเทาเฉยๆ เอาละตอนนี้พี่เอกอัปเกรดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็จะตกปลาที่ตัวใหญ่ขึ้นได้นี่ ปลาอะไรเนี่ยปลาเก๋าป่ะปลาเบื่อหน่าย <laughs> คือ <laughs> ปลาเบื่อหน่าย ไข่คิดชื่อเนี่ย ปุ๊บพี่เอกได้ปลาม่วงๆมาครับชื่อปลาละลาย แต่ละชื่อ เฮ้ย ฟอบ มามาซะดีเจ้าปลาเฮ้ยเบ็ดตกปลาต้องเลเวลสิบสาม โหปลาหมอใช่ไหมปลาหมอทะเลป่ะหัวโหนกๆงี้ เฮ้ย โหนี่ปลาอะไร <laughs> ปลาอะไรอ่ะ เรา ขายดีไหมปลาเบื่อหน่าย ตังไม่พอครับทุกคน ตอนนี้ต้องทำได้แต่ตกปลาไปเรื่อยอ่ะโหดูดิแล้วแบบปลาที่เลเวลสูงๆตัวหนักๆอ่ะตัวใหญ่อ่ะที่ราคาแพงๆอ่ะก็ตกไม่ได้ได้แล้ว เราก็ใช้เป็นเหยื่อซะเลยนี่ เกรดเหยื่อนะครับขึ้นอยู่กับเกรดของปลาด้วยเนาะมันจะมีตั้งแต่หนึ่งดาวขึ้นไปนะครับ แล้วพี่เอกก็เอาไอ้นี่เลยนะครับหน้าตาเหมือนปลาทองเนี่ยไปตก เอ้า เดี๋ยว ดันตกได้เกรดหนึ่งแต่ว่าราคาต่ำกว่ามาโหเสียดายจังเลยอ่ะ อืม นี่ตกตกข้ามวันข้ามคืนแล้วเนี่ยเฮ้ยได้แล้วได้แล้วพี่เอกได้ปลาอะไรมาเนี่ย มาหน้ากากแองเจิลมันชื่อนั้นใช่ไหมพี่เอกก็ไม่รู้หรอก เอาละ ไปอีกไปอีก ภาพก็โอเคนะครับภาพสวยมากจัดว่าอยู่ในประเภทของเกมดูดวิญญาณชนิดหนึ่งเลยนะครับก็คือเล่นแล้วก็ ลืมเลิก <laughs> นี่เอาเก็บลงแหอวนมาก่อนต้องสองร้อยแปดสิบเสียดายเนาะ เราแบบเอาตัวเจ็ดสิบแปดสิบมาเป็นเหยื่อตกปลาดีกว่า ได้ไหมเอ่ยไม่ได้ ฮึบ มาอีกทีนึงได้แล้วนี่แล้วเราก็เอาเจ้าตัวนี้ไปใช้สองร้อยหกสิบ ต้องใช้อ่ะไม่ใช้เราก็แบบจับเขาไม่ได้ใช่ไหม ต้องเสี่ยงต้องเสี่ยงฟับ มาเลยทุกคน มาเลย เฮ้ย ปักเป้า โหราคาถูกกว่าเดิม อืมเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ นี่แบบตกวันที่สองวันที่สามแล้วนะครับเนี่ย ตกไม่ไป <laughs> อะไรเนี่ยเอามาทำไมปลาเด็กอายุ อายุน้อยนะครับแล้วก็ได้ตังค์น้อยด้วยได้เจ็ดสิบเองอ่ะ เฮ้ยนกเพนกวิน ทุกคนพี่เอกตกปลาได้นกเพนกวิน โหเก็บดีกว่าตัวนี้เก็บนะครับเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ โอเคเพนกวินนี่เป็นแบบ เป็นสองดาวนะครับเราเก็บลงพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำดีกว่า ขั้นแรกก็เก็บทองมาก่อนนะครับแล้วก็ พวกนี้เราขายเลยแล้วกันนะครับเลหลังเลหลังนี่เอาเงินมาใช้นี่ สล็อตอ๋อต้องใช้ตังค์อันนี้จะเพิ่มสล็อตได้ ดีกว่าเก็บไว้เฉยๆนะครับเอาเข้าพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำเลยดีกว่านะ นี่ปลา ปลาสำลีนะครับแล้วก็อันนี้เป็นปลาเบื่อหน่ายนะ นี่พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำเองมีสามตัวเงินก็จะขึ้นเร็วขึ้นนะครับ ระหว่างนั้นเราก็ตกไปเรื่อยๆนะ ดีกว่าเอามาวางกองไว้ในแหอวนเฉยๆนะครับเดี๋ยวพี่ขอติดตั้งเหยื่อนี้ก่อนเนาะ เห็นแล้วไม่รู้ว่าคืออะไรเหมือนกันนะครับ เราเราแบบ มันมีให้ใช้อ่ะต้องลองใช้ เฮ้ยทุกคน พี่เอกไม่ต้องใช้ปลาเหยื่อแล้ว พอกดติดตั้งเหยื่อปุ๊บอ่ะ มันเปลี่ยนเลยอ่ะเดี๋ยวพี่เอกอัปเกรดเบ็ดก่อน เพราะว่าพี่เอกอยากตกปลาตัวใหญ่ งั้นนี่ครับได้เลยครับตกปลาแบบเลเวลหนึ่งเลเวลสองได้หมดเลยพี่เอกว่านะ เพราะว่ามันเป็นเหยื่อเหยื่อสีเขียวอะน่าจะแบบตกตั้งแต่เลเวลสองขึ้นไปอะ นี่ได้มาแล้วปลาอะไรอะ ปลาหน้ากากแองเจิลนะครับ โอเคไปอีกนะครับตกได้รัวๆคราวนี้ไม่ต้องกลัว เฮ้ยมาพูดผีปีศาจมาอีกแล้วนี่ได้เยอะเหลือเกิน เก็บไว้ก่อนนะครับเก็บไว้ก่อน ฟืบ เงียบเลย ไม่มีตัวเข้ามาติดกับ สงสัยจะสั้นเกินไปนะ มาไหมมาไหมปลากระตุ้น ว่ายหนีอะ เวียงใหม่เวียงใหม่ ฟึบ อือหือ คราวนี้ต้องได้ปลาการ์ตูนนี่เรียบร้อย ปลาการ์ตูนส้มขาว สรุปแล้วนี่คือชื่อปลาจริงๆใช่ไหมครับ เพียงว่าชื่อมันแปลกๆนะปลาเบื่อหน่ายอะไรเงี้ย <laughs> อันนี้ปลาอะไรอ่ะ ปลาลูกพีชนะครับอืมพี่เอกซื้อเรือดีกว่าตังพอแล้วครับซื้อเรือ อ้าวแล้วเรือไปไหนอ่ะ อืม ตรงนี้พี่เอกขายทิ้งไปหมดแล้วนะครับ แหอวนเหลือแค่นี้นะ ขายหมดนะครับ เรือเรือเรือ พี่เอกว่า ต้องอัปเกรดของด้วยเนาะเหลือแปดร้อยกว่าแต่พี่เอกซื้อเรือไปแล้วนี่มันไปไหนอะเรือไม่เห็นโผล่มาเลย ทำไงดีอะ อ๋อต้องติดตั้งก่อน เอ้ยเอาละ จุปลาได้เก้าตัวนะครับแล้วก็เดินทางได้ถึงห้าสิบ โหอย่างเท่ไปแล้ว โอ้ฟุบ ยาวอย่างยาวคราวนี้ ปลาการ์ตูน โหข้างล่างปลาเต็มไปหมดเลยอะ เอ่อเหยื่อนะครับใช้ได้สิบครั้งเองนะครับ เหยื่อที่ซื้อมาเนาะเพราะนั้น ต้องลงทุนดีๆนะครับ เฮ้ย เฮ้ย ได้ปลาตัวใหม่ ปลาตัวใหม่ทุกคน ปลาเกาะ โอ้ เก็บก่อน เก็บก่อน แล้วก็ โอ้ นี่นี่นี่ เอามาปั๊มเงิน เอามาปั๊มเงินตรงนี้นะครับ ระหว่างเราตกก็จะได้ปลาแบบนี้ไปเรื่อยๆเนาะ เอาละ อุ้ยยัง จ๋อม อื้อหือ ได้ปลา ไม่เป็นไร เอามาเป็นเหยื่อ เอามาเป็นเหยื่อ เอาใหม่ เอาใหม่นะครับ ถ้า ถ้าเราเอาปลาเลเวลสองมาเป็นเหยื่อนะครับ สีก็คงน่าจะเปลี่ยนไปเนาะ แต่พี่เอกเอามาเป็นเหยื่อไม่ได้ตอนนี้ เพราะว่าเรายังตกได้แค่ระดับนี้นะครับ นี่เราก็ใช้เหยื่อต่อนะ เฮ้ย ฟอบ ก็สนุกมากๆเลยนะครับ สำหรับเกมนี้เนาะ ได้นกเพนกวินอีกแล้ว คือเล่นนานมากนะพี่เอกเล่นเป็นชั่วโมงเลยนะ แต่ว่าต้องตัดมานะครับ เดี๋ยวมันจะยาวเกินไป เอาเพนกวินไปเก็บก่อนนะครับ ปั๊มเงิน ปั๊มเงิน เนี่ยคือเล่นนานมากๆนะครับ ตอนนี้แบบเป็นอาทิตย์แล้วอะ ถ้าเป็นในเกมอะนะ <laughs> มันเช้าบ่ายเช้าเย็นอยู่อย่างเงี้ยนะครับ สำหรับน้องๆคนไหนที่อยากเข้าไปเล่นเกมแบบนี้นะครับ ก็ค้นหาใน Play Store หรือ App Store ได้เลยนะ ชื่อว่า Fishing and Life นะครับ อืม ดีมากๆ เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวพี่เอกจะเอาลิงก์มาแปะไว้ให้ใต้คลิปด้วยเนาะ สำหรับคนที่จะไปลองเล่นดูนะครับ เกมก็เล่นฟรีนะครับ แต่ถ้าไม่อยากมีโฆษณาก็จ่ายตังค์นิดหน่อยเนาะ พี่เอกคิดว่าเราก็เล่นฟรีก่อนก็ได้นะครับ ถ้าใครมีเงินก็จ่ายได้เลยนะ จะได้ไม่ต้องมีโฆษณานะครับ เล่นรัวๆ สำหรับวันนี้นะครับ พี่เอกก็ต้องลาไปก่อนนะครับ กำลังตกปลาอย่างมันเลยนะ ไว้เจอกันใหม่คราวหน้านะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป พี่เอกต้องไปก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า